ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ พระธรรม1พงศาวดารบทที่12นะครับ ผมก็ให้หัวข้อสั้นๆเลยนะผู้นำนะครับพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราแล้วก็เราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรา มาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนและทำชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง นะครับ เราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะครับ ข้อที่1ถึงข้อที่22เนี่ยครับเป็นเรื่องของ ผู้ช่วยของดาวิดที่ศิกลากนะครับ ต่อไปนี้เป็นคนที่มาหาดาวิดที่ศิกลากขณะเมื่อท่านถูกขับไล่ไปจากซาอูล บุตรคีช พวกเขาเป็นเหล่านักรบผู้ช่วยในสงคราม พวกเขาเป็นนักธนูและเหวี่ยงหินก้อนด้วยสลิง และยิงธนูได้ด้วยมือขวาหรือมือซ้ายเป็นคนเบนจามินญาติของซาอูลพี่น้องครับคนเหล่านี้เนี่ยได้เข้ามาหากษัตริย์ดาวิดนะครับในเวลานั้นก็ถูกกษัตริย์ซาอูลเนี่ยตามล่าแล้วก็หนีไปที่ศิลากนั้นศิลากเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ใน ฟิลิสเตียนะครับซึ่งดาวิดหนีไปซ่อนตัวจากซาอูลนะ อาคิสซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองพวกฟิลิสเตีย ในบริเวณนั้นก็ยินดี นะ รับ ดาวิดแล้วก็ คนที่ไปด้วยกันนะครับนักรบชาวอิสราเอลที่มีชื่อเสียง ผู้นั้นก็หลบหนีเข้ามาอาศัยในดินแดนของพวกเขานะครับแต่ อาคิสก็ไม่รู้ว่าดาวิดเนี่ยแกล้งทำเป็นจงรักภักดี นะต่อเขานะอาคิสยกเมืองซิกลากเนี่ยให้กับดาวิดนะ กับครอบครัวแล้วก็กองทัพของเขา เมื่อ คนรู้ว่าดาวิดอยู่ที่ไหนคน ก็จะมาหา ไม่นะครับคือภาวะผู้นำคนที่เป็นผู้นำเนี่ย จะมีคนตาม ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่บอกว่าฉันเป็นผู้นำแต่ไม่มีใครตามเนี่ยคือไม่ใช่ผู้นำนะเป็นผู้นำตัวปลอมเป็นผู้นำที่ไม่จริง นะผู้นำตัวจริงคือผู้นำที่จะมีคนตามเมื่อเขาอยู่ที่ไหน นะครับคนจะมีคนจงรักภักดีจะมีคนเข้ามาสมทบเนาะดาวิดมีนักรบที่เข้ามาสมทบ ใน เป็นกองทัพหรือกองกำลังของเขาเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นคนที่เก่งกาจที่สุดในกองทัพอิสราเอลนะครับมาติดตาม กษัตริย์ดาวิดนะ พวกเขาเหล่านี้เนี่ยในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านแค่1หรือ2ข้อก็จะเห็นถึง ทักษะความชำนาญของพวกเขานะ คุณสมบัติที่นักรบเหล่านี้มีนั่นคือพวกเขาเป็นคนที่ฝึกฝนมานานจนมีทักษะ อย่างเชี่ยวชาญนะ ยิงธนูด้วยมือซ้ายมือขวาได้หมดเลยนะครับนะมาในไม้มาในรูปแบบไหนก็ได้หมดเลยคือทักษะมีความเชี่ยวชาญนะใช้สลิงก็ได้ใช้หอกก็ได้นะครับใช้อาวุธแบบไหนก็ได้นะมีความเป็นมีทักษะพวกเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งแล้วก็เด็ดขาดนะจิตใจสำคัญมากนะการที่จะเป็น นักรบหรือเป็น ทหารเนี่ยจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ร่างกายพวกเขาก็แข็งแรงนะเขาก็ฝึกร่างกาย นะครับนะแล้วก็พวกเขาทุ่มเท การรับใช้พระเจ้า แล้วก็ทุ่มเทกับการอุทิศตัวให้กับผู้นำนะ ผู้นำที่เข้มแข็งที่แข็งเป็นผู้นำที่ มั่นคงเนี่ยเขาจะไม่หวั่นไหวถึงแม้ว่าจะมีผู้ตามที่มีความชำนาญมีทักษะหรือมีความสามารถที่สูงผู้นำเขาก็จะไม่กลัวนะว่าเอ๊ะเดี๋ยวผู้ตามเหล่านี้คนใต้บังคับบัญชาเนี่ยจะมาทำให้เขาต้อง สูญเสียตำแหน่งไปเขาจะไม่กลัวเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อนะก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาทาง TikTok ทุกคนนะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะ มาแล้วก็ลงมาทักทายพูดคุยกันนะ ข้อที่3นะครับ ดา อาฮิเยเซอร์เป็นหัวหน้าถัดไปคือโยอาสบุตรของเชมาอาชาวกิเบอาและเยซีเอลกับเปเลตบุตร อัสมาเวตเบราคาและเยฮูชาวอานาโทต อิสมัยยาชาวกิเบโอนเป็นนักรบในพวก30คนนั้นและเป็นหัวหน้า เหนือ30คนนั้นเยเรมีอาซีเอล โยฮานัน โยซาบาตชาวเมืองเกเดรา เอลูชัยเยริโมต เบอัญญา เชมาริยา เชฟาทิยา ตระกูลฮารุฟเอลคานา อิซีอา อาซาเรล โยเอเซอร์ ยาโชเบอัมคนโครา และโยเอลากับเสบาดิยาบุตรของเยโฮรัมชาวเกโด นักรบทุกคนที่กล่าวถึงในที่นี้ล้วนมาจากเผ่าเบนยามินนะครับเป็นแม้แต่คนในเผ่าของซาอูลเองนะอันนี้ก็จะเป็นเผ่าเบนยามินนะก็ทิ้งซาอูลนะมาสนับสนุน อยู่กับกษัตริย์ดาวิดนะครับ นะ ข้อที่8นะครับมีนักรบกล้าหาญพร้อมทำศึกสงครามจากคนกาดหนีไปหาดาวิดณที่กำบังเข้มแข็งในถิ่นทุรกันดารพวกเขาชำนาญโล่แล้วก็หอกหน้าของพวกเขา เหมือนหน้าสิงและพวกเขารวดเร็วเหมือน ละมั่งบนภูเขาอันนี้คือความแข็งแรงแข็งแกร่งของ ร่างกายนะสมรรถนะของร่างกายของเขาเนี่ยโอ้โหหมายว่าชำนาญนะเมื่อ คือละมั่งบนภูเขาเป็นอะไรที่โอ้โห เราจะ คือถ้าใครก็เป็นแบบนั้นเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเนาะขณะที่ชาวเบนยามินเนี่ยนะครับพี่น้องเป็นนักธนูแล้วก็มือสลิงที่เชี่ยวชาญ นักรบเผ่ากาดก็เชี่ยวชาญในการใช้โล่แล้วก็หอกนะหอกของพวกอิสราเอลเนี่ยมีด้ามเป็นไม้แล้วก็หัวหอกเนาะเป็นกระดูกหรือไม่ก็เป็นหินนะฮะ ใช้ขว้างนะไปในอากาศนะเพื่อที่จะพุ่งเข้าเป้านะส่วนหอกของชาวฟิลิสเตียเนี่ยมีด้ามเป็นทองสำริดแล้วก็หัวหอกเนี่ยเป็นเหล็กนะโล่ของพวกเขาก็ทำด้วยไม้เนาะแล้วก็บุด้วยหนัง นะ ข้อที่9นะครับเอเซอร์เป็นหัวหน้า โอบาดีที่2เอลีอับที่3อิสมันนาที่4เยเรมีที่5อัตชัยที่6เอลีเอลที่7โยฮานันที่8เอลซาบาตที่9เยเรมีที่10มักบันในที่11คนเหล่านี้มาจากพวกบุตรของกาดเป็นผู้นำในกองทัพ ผู้น้อยก็เป็นนายร้อยผู้ใหญ่ก็เป็นนายพันเหล่านี้เป็นคนที่ข้ามแม่น้ำจอร์แดนในเดือนแรกเมื่อ น้ำท่วมฝั่งทั้งสิ้นแล้วก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำแตกหนีไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกมีบางคนจากเผ่าเบนจามินและยูดาห์มา เฝ้าดาวิดณที่กำบังเข้มแข็งดาวิดทรงออกไปพบเขาและตรัสกับเขาว่าถ้าท่านทั้งหลายมาอย่างสันติเพื่อช่วยข้าพเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าจะผูกพันกับท่านแต่ถ้า เพื่อขายข้าพเจ้าให้แก่บรรดาศัตรูของข้าพเจ้าทั้งที่ในมือของข้าพเจ้าไม่มีความผิดใดๆก็ขอพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทั้งหลายทอดพระเนตร และทรงพิพากษาแล้วพระวิญญาณทรงสวมทับเหนืออามาสัย หัวหน้าของคนทั้ง30คนนั้น และเขาทูลว่าข้าแต่ดาวิดข้าพระบาททั้งหลายเป็นของฝ่าพระบาทข้าแต่บุตรเจสซีข้าพระบาทอยู่กับฝ่าพระบาทสวัสดิภาพสวัสดิภาพจงมีแก่ฝ่าพระบาท และสวัสดิภาพจงมีแก่ผู้ช่วยของฝ่าพระบาทเพราะว่าพระเจ้าของฝ่าพระบาททรงช่วยฝ่าพระบาทแล้วดาวิดทรงรับเขาทั้งหลายไว้และทรงตั้งให้เป็นพวกหัวหน้าในกองปล้นพี่น้องครับในพระธรรมตอนนี้ที่เราอ่านเนี่ยก็จะมีเรื่องของพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย เข้ามาทำงานท่ามกลางของพวกเขานะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานในสมัยพันธสัญญาเดิมเนี่ยนะครับเมื่อมีงานสำคัญพระเจ้าก็จะเลือกบางคนเนาะให้เป็นผู้ที่ทำงานนั้นพระวิญญาณของพระเจ้าก็จะอยู่กับเขาและเขาก็จะได้รับฤทธิ์เดชหรือความสามารถที่จะทำ ที่จำเป็นที่จะทำงานนั้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานความชำนาญ ในเชิงช่างแก่อย่างเช่นของ เบซาเลนอย่างเงี้ยนะครับนะประทานความสามารถทางการทหารแก่เยฟทาอย่างเงี้ยนะครับประทานอำนาจในการปกครองให้กับดาวิดแล้วก็ประทานคำพยากรณ์หรือสิทธิอำนาจ ให้แก่เซคาริยา นี่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่บันทึกไว้นะครับ ว่าพระองค์ทรงทำกิจเหนือคนเหล่านี้นะครับในที่นี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือนักรบของดาวิดและตั้งแต่ แล้วก็พวกเราในพันธสัญญาใหม่เนี่ยนะครับตั้งแต่วันเพนเทคอสต์เนี่ยนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาเหนือผู้เชื่อทุกคนพระองค์ไม่เพียงแต่ประทานฤทธิ์เดชในการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเท่านั้นแต่ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับชีวิตของเรา ตลอดเวลาทุกที่ทุกแห่ง นี่คือสิ่งที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราในสมัยนี้ในเวลานี้นะครับพี่น้องไม่ว่าเราทำอะไรยังไงตอนนี้เนี่ยนะขอให้เราตระหนักรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราก็นำเราอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะไม่อยู่กับเราแล้วก็เราก็ไม่ได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าฉะนั้นขอให้เราตระหนักตลอดเวลาว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พร้อมที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราพร้อมที่จะให้เรามีความสามารถพร้อมที่จะให้เราใช้ความสามารถนั้นเพื่อพระประสงค์ของพระเจ้า นะเพื่อ ให้พระราชกิจของพระองค์เนี่ยสำเร็จเอเมนครับข้อที่19พี่น้องครับบางคนจากเผ่ามนัสเสหลบหนีไปเข้าเฝ้าดาวิด เมื่อพระองค์ ยกมากับคนฟิลิสเตียเพื่อทำสงครามกับซาอูลแต่พวกดาวิดไม่ได้ช่วยคนฟิลิสเตียเพราะพวกเจ้านายของคนฟิลิสเตียหารือกันและส่งพระองค์ กลับไปเสียบอกว่าเขาจะหลบหนีไปคืนดีกับซาอูลนายของเขาโดยเอาหัวของเราไปด้วย ขณะเมื่อพระองค์ไปยังศิกลากคนมนัสเสเหล่านี้หลบหนีไปเฝ้าพระองค์คืออัตนา โยซาบาตเยดียาเอล มีคาเอล โยซาบาตเอลีฮู และ สินเลไทบรรดาหัวหน้ากองพันในเผ่ามนัสเสเขาทั้งหลายช่วยเหลือดาวิดต่อสู้ พวกปล้นเพราะเขาทั้งหลายกลายเป็นนักรบกล้าหาญทั้งสิ้น และเป็นผู้บังคับบัญชาในกองทัพทุกๆวันมีคนมาเฝ้าดาวิดเพื่อจะช่วยเหลือพระองค์จนเป็นกองทัพใหญ่อย่างกองทัพของพระเจ้าพี่น้องครับมีคนเข้ามาสมทบหาดาวิดอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นกองทัพใหญ่นะดาวิดมีกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะเหมือนกองทัพของพระเจ้านะในพระธรรม บอกไว้อย่างนั้นเลยนะ มีคนสนใจเข้าร่วม กับดาวิดเพราะ นักรบ ของเขามีชื่อเสียง เพราะชัยชนะของพวกเขาและเพราะพวกเขาปรารถนา จะเห็นพระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยสำเร็จ เมื่อดาวิดเป็นกษัตริย์คนมักจะถูกดึงดูดเข้ามา หาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ นะบรรดาคนที่มุ่งมั่นเพื่อเป้าหมายนั้นในฐานะผู้เชื่อนะ นะครับเราจะต้องนะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ก็คือความรอดของมนุษยชาติ ในเวลานี้มีผู้คนรอบข้างจำนวนเยอะมากนะครับที่ยังไม่ได้มาถึงความรอดเราก็จะต้องเป็นคนหนึ่งที่ตั้งเป้าเพื่อ นำคนเหล่านั้นมาถึง ความมั่นใจในความรอดแล้วก็มาอยู่ในทางของพระเจ้าถ้าเรากล้าหาญมุ่งมั่นและซื่อสัตย์ นะ คนก็จะเข้ามาร่วมงานกับพวกเราเอเมนไหมครับเรามาอ่านกันต่อนะข้อที่23ถึง40กองทัพของดาวิดที่เฮบโรนเนาะ ต่อไปนี้เป็นจำนวนกองทหารพร้อม รบมาหาดาวิดในเมืองเฮบโรนเพื่อจะคว่ำราชอาณาจักรของซาอูลให้กับพระองค์ตามพระดำรัสของพระยาเวห์คนยูดาห์ที่ถือโล่และหอกมี 6,800 คนเป็นทหารพร้อมรบจากคนซิเมโอนมีนักรบกล้าหาญพร้อมทำสงคราม 7,100 คน จากคนเลวี 4,600 คน เยโฮยาดาเป็นผู้นำกองทัพ ขออภัยเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์อาโรนมีคนมากับท่าน 3,700 คนสาดกนักรบกล้าหาญหนุ่มและคนจากตระกูลของเขาเองเป็นผู้บังคับบัญชา 22 คนจากคนเบนยามินญาติของซาอูล 3,000 คนซึ่งแต่ก่อนนี้จำนวนมากจงรักภักดีต่อราชวงศ์ซาอูลจากคนเอฟราฮิม 28,000 คนเป็นนักรบกล้าหาญผู้มีชื่อเสียงในตระกูลของพวกเขาจากคนมนัสเสครึ่งเผ่า 18,000 คนผู้ที่ถูกระบุชื่อไว้ให้มาหาดาวิดเพื่อตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์จากคนอิสสาคาผู้รู้เข้าใจกาละทราบว่าอิสราเอลควรทำประการใดมีหัวหน้า200คนและญาติทั้งหมดของพวกเขาที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาทั้งหลาย คนจากคนเยบุตขอไปจากคนเสบูลุนมี 50,000 คนที่เตรียมพร้อมออกรบในสงครามด้วยอาวุธสงครามทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือด้วยใจเดียวกัน จากคนนัฟทาลีผู้บังคับบัญชา 1,000 คนซึ่งมีคนถือโล่และหอกมาด้วย 37,000 คน จากคนดานมีคนพร้อมทำสงคราม 28,600 คนจากคนอาเซอร์ 40,000 คนที่พร้อมออกรบในสงคราม และจากฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนจากคนรูเบนและคนกัดและคนมนัสเสครึ่งเผ่ามี 120,000 คนพร้อมอาวุธสงครามทุกอย่างทหารทั้งสิ้นเหล่านี้พร้อมที่จะทำศึกมายังเฮบโรนด้วยเจตนาเต็มเปี่ยมเพื่อตั้งดาวิดให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลทั้งสิ้นในทำนองเดียวกันคนอิสราเอลที่เหลืออยู่ก็เป็นใจเดียวกันที่จะตั้งดาวิดเป็นพระราชา เขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นกับดาวิด3 วันกินและดื่มเพราะว่าพวกพี่น้องของพวกเขาได้เตรียมไว้ให้เขาทั้งหลายยิ่งกว่านั้นคนที่อยู่ใกล้เขาทั้งหลายจนถึงอิสสาคาและเสบูลุนและนัฟทาลีจัด อาหารบรรทุกลาอูฐล่อและวัว อาหารมากมายที่นำมาเป็นแป้งขนมมะเดื่อช่อลูกเกดเหล้าองุ่นน้ำมันวัวและแกะเพราะว่ามีคนชื่นบานในอิสราเอลพี่น้องครับนี่คือบทที่12ที่เราได้อ่านนะครับเราจะเห็นถึงคนจำนวนมากเข้ามาสมทบกับดาวิดนะ พี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราเห็นว่า คนที่เป็นมีภาวะผู้นำ ก็คือคิด เขามี มุมมองความคิดที่ควรคิดสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ควรทำนะ ภาวะผู้นำคือ อะไรที่ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไป ให้คนอื่นเนี่ยกระตุ้นแล้วก็สั่งนะเขาทำด้วยตัวของเขาเองนะเขาคิดด้วยตัวของเขาเองแต่สำหรับดาวิดสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาเป็นผู้ตามที่ดีแล้วก็เป็นผู้ตามที่เชื่อฟังนะครับเขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะที่เชื่อฟังพ่อแล้วก็ทำตามคำสั่งของพ่อนะแล้วก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะเขาก็ปกป้องแกะของเขาดูแลแกะของเขาพวกหมาป่าพวกสิงพวกหมีเข้ามาเขาก็ปกป้อง เขาทำในสิ่งที่ควรจะทำเขาไม่หนีเขาไม่ทิ้งแกะของเขานะครับนี่คือสิ่งที่เขารับผิดชอบนี่คือภาวะผู้นำที่เขามีนะครับ แล้วก็เมื่อเขาถูกเจิมตั้งเป็นกษัตริย์นะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ใน20 ปี เขายังไม่ได้เป็นกษัตริย์เลย นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือเขาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเขาไม่ได้ทำตามใจตัวเองทั้งที่ซาอูลตามล่าเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ลุกลานแล้วก็คือจ้องที่จะเอาชีวิตของเขาอยู่ตลอดเวลาแต่เขาไม่เคยคิดที่จะเอาชีวิตของซาอูลเลย คือเป็นภาวะจิตใจผู้นำที่เขา ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งให้พระเจ้าเป็น ผู้ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเขา นี่คือภาวะผู้นำที่ผมเชื่อว่าคริสเตียนทุกคนผู้เชื่อทุกคนควรจะเอาเยี่ยงอย่างแล้วก็แบบอย่างเอเมนนะครับ เนาะอะไรที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำการมีภาวะผู้นำคือรับผิดชอบตรงนั้นให้ดีที่สุดไม่ว่าจะรับใช้พระเจ้าในตำแหน่งหน้าที่อะไรก็ตามเราจะทำอย่างดีที่สุดนะ ไม่ว่าเราจะเป็นมือเป็นเท้าเป็นตาเป็นหูเป็นปากเป็นอวัยวะในร่างกายเราจะทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด เอเมนไหมครับเราจะไม่ปล่อยปละหรือทิ้งหน้าที่โอ๊ยฉันไม่เอาอ่ะฉันอยากจะเป็นมือฉันไม่อยากเป็นเท้าอะไรเงี้ยนะคือไม่ใช่แต่กษัตริย์ดาวิดนะอ้าวพวกพี่ๆไปเป็นทหารแต่ตัวเองไปเป็นเด็กเลี้ยงแกะโอ๊ยไม่เอาฉันจะไปเป็นทหารเหมือนพี่ๆนะไม่เอาไม่เอาไม่เลี้ยงแกะเขาไม่เอาแบบนั้นเขาไม่ทำแต่ว่าเขาเชื่อฟังแล้วก็ทำตามนี่คือคุณสมบัติหรือเรา ผมก็เรียกว่าภาวะผู้นำรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะแล้วเมื่อเราเป็นผู้ตามที่ดี เราก็จะกลายเป็นผู้ทำตามคำสั่งเหล่านั้นจนกลายเป็นวิถีชีวิตกลายเป็นทักษะกลายเป็น ความสามารถของเรา นะเป็นคนเป็นมูลค่าในชีวิตของเรานะ แล้วในที่สุดเนี่ยมันก็จะยกระดับชีวิตของไปเรื่อยๆแล้วก็ กลายเป็น ผู้คนคนหนึ่งที่มีคนติดตามนะ เราไม่สามารถที่จะบอกตัวเองว่าโอ๊ยผมเป็นผู้นำนะตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการเป็นผู้นำคนนู้นคนนี้นะครับแต่ไม่มีใครตามนะนั่นไม่ใช่ผู้นำเนาะ นะบางคนอาจจะเป็นผู้นำครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้มีตำแหน่ง เป็นผู้นำแต่เขาไม่นำครอบครัวคนในครอบครัวไม่ได้ตามเขาเขาไม่ได้เป็นผู้นำนะไม่ว่าจะเป็นผู้นำองค์กรหน่วยงานหรือบริษัททั้งร้านเจ้าของกิจการหรือประเทศชาติบ้านเมืองแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครตามเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าผู้นำฉะนั้นพวกเราทุกคนพี่น้องครับเราสามารถที่จะสร้าง เขาเรียกว่าพัฒนา สภาวะผู้นำเนี่ยพัฒนาภาวะผู้นำเนี่ยได้นะนั่นคือ พระเยซูคริสต์ทรง สอนสร้างผู้นำ พระองค์ไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นผู้นำที่ดีได้อย่างไร นะแต่พระเยซูคริสต์ สั่งแล้วก็บอกว่าจงตามเรามา ฉะนั้นใครก็ตามที่ ตามพระเยซูคริสต์ทำตามพระเยซูคริสต์เขาจะกลายเป็นผู้นำที่ เป็นที่ยอมรับ นะพระเยซูคริสต์ไม่ได้บอกว่าโอ๊ยคุณจะต้องเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงตำแหน่งแบบนี้แบบนั้นนะคุณจะต้องทำแบบนี้นะจะต้องพัฒนาศักยภาพพัฒนาบุคลิกภาพแบบนี้นะไม่เลยแต่พระเยซูคริสต์ว่าถ้าคุณจะเป็นผู้นำนะคุณจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติรับใช้ ถ้าจะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงคุณจะต้องเป็นผู้ที่ รับใช้คนอื่นหรืออยู่ เป็นเบี้ยล่างหรือเป็นคนที่จะพูดยังไงเดียคือไม่ได้ แสวงหาตำแหน่งเหล่านั้นเนี่ยนะรับใช้คนอื่นนะแล้วคุณก็จะเป็นผู้นำของเขาเอง นะช่วยเหลือคนอื่นแบ่งปันให้กับคนอื่นรักคนอื่นนี่คือคำสอนคำสั่งของพระเยซูถ้าเราทำตามคำสั่งของพระเยซูพี่น้องครับเราจะเป็นผู้นำเราจะมีภาวะผู้นำถึงแม้เราบอกว่าเอ้ยผมไม่อยากจะเป็นผู้นำผมไม่อยากจะนำใครแต่จะมีคนตามคุณแน่นอน จะมีคน เลียนแบบชีวิตของคุณแน่นอนจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณแน่นอนคุณจะเป็นคนจะมีคนที่เข้ามาร่วมทีมกับคุณแน่นอนเอเมนไหมครับฉะนั้นทำในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วเราก็จะเป็นผู้นำที่ดีที่สุดนะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าภาวะผู้นำ ในชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง นะ ภาวะผู้นำในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง หลายๆคนก็อาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะภาวะผู้นำของผมเป็นยังไงมั่งเนาะ นะ ภาวะผู้นำเบื้องต้นสำหรับเด็กๆทั่วไปก็คือเริ่มตั้งแต่เอาคุณตื่นนอนกี่โมงอ่ะคุณตื่นนอนตรงเวลาไหมคุณตั้งใจเรียนหนังสือไหมทำการบ้านไหมช่วยงานพ่อแม่ไหมพ่อแม่สอนพ่อแม่สั่งเชื่อฟังไหม นะเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็ ถ้าตรงนี้เนี่ยไม่มีใคร บอกนะสอนครั้งแรกแล้วก็ทำได้เลยเนี่ยอันนี้มีภาวะผู้นำแล้วนะตื่นเองทำเองทำนู่นทำนี่เองตัดสินใจเองนะภาวะผู้นำเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นยังไงออกกำลังกายต้องเรียกต้องสั่งนะอ่านพระคัมภีร์เป็นยังไงบ้างหรือว่าจะต้องสั่งแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยนะภาวะผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยเป็นยังไงนะ อันนี้คือสิ่งที่ แต่ละคนเนี่ยจะต้องประเมินตัวเองเอ๊ะผมจะต้อง ทำอะไรบ้างนะในการเป็นผู้เชื่อที่สำนึกในความรักของพระเจ้า นะ การ ทำงานรับผิดชอบ พัฒนาศักยภาพตัวเองอันนี้ภาวะผู้นำทั้งนั้นเลยนะ พี่น้องเราสามารถที่จะพัฒนา ภาวะผู้นำได้ด้วยการเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม คนอื่นนะในที่นี้เรามีพระคัมภีร์เนี่ยเราก็อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ทำตามพระคัมภีร์ คนไหนที่ทำตามพระคัมภีร์ ภาวะผู้นำจะถูกพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอน เพราะพระคัมภีร์มีทุกอิริยาบถหรือทุกด้านในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยที่ต้องทำ ต้องเป็นไปอย่างนั้นใครก็ตามที่ทำตามพระคัมภีร์ ชีวิตของเขา วันหนึ่งเขาก็จะนะถูกพัฒนาภาวะผู้นำอย่างดีและเขาจะกลายเป็นผู้นำ นะครับจะเป็นผู้นำที่ดีได้อย่างไร นะผู้นำที่ดี พี่น้องครับผู้นำที่ดีคือผู้นำที่ มีคนเข้ามาสมทบในชีวิตของเขาแล้วก็เขาดูแลแล้วก็ให้เกียรติกับคนเหล่านั้นได้แล้วก็ เป็นแบบอย่างให้กับคนเหล่านั้นผู้นำที่ดีเป็นผู้นำที่ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้นำที่ดีคือเป็นผู้นำที่ ทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์แล้วก็ชวนคนอื่นเนี่ยให้ทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์นะเราจะเป็นผู้นำที่ดีได้อย่างไร เราไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ด้วยความเป็นมนุษย์ของเราแต่ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูคริสต์ที่เป็นผู้นำที่ดีเมื่อพระองค์เรายอมให้พระองค์เนี่ยเข้ามาครอบครองในชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็จะเป็นผู้นำที่ดี เห็นไหมครับนะฉะนั้นทุกวันอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ให้พระเยซูคริสต์เนี่ยครอบครองก็นำพาเราก็จะเป็นผู้นำที่ดีได้จะหนุนใจคนรอบข้างให้พัฒนาภาวะผู้นำเพื่อที่จะเป็นผู้นำที่ดีได้อย่างไร นะครับเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนใครได้นะเราไม่สามารถที่จะไปกำกับดูแลหรือเปลี่ยนแปลงคนได้ คนรอบข้างเหล่านั้นนะเราไม่สามารถจะทำอะไรชีวิตเขาได้แต่สิ่งที่เราทำได้ชีวิตที่เราทำได้คือชีวิตของเราเองที่เราเปลี่ยนแปลง เราพัฒนา ภาวะผู้นำของตัวเองแล้วก็เมื่อมีคน เห็นชีวิตของเราเขาก็จะทำตามเอง นะเมื่อเขาทำตามพี่น้องครับเดี๋ยว เราบอกชีวิตของว่าชีวิตของเราเป็น มีภาวะผู้นำอย่างนี้เนี่ยนะเพราะพระเยซูเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเขาเห็นเขา ยอมรับพระเยซูยอมรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็สามารถที่จะนะ พัฒนาศักยภาพพัฒนาภาวะผู้นำของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับ นะให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราให้เป็นผู้หนึ่งที่รับการฝึกรับการสร้างพัฒนาภาวะผู้นำพระองค์เจ้าค่ะและที่เราจะเป็น ผู้นำที่ พระองค์ทรงนำพาเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ หากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป